รียมโฆษก
เขากะ
เอ
สดสะอาดอาหารกะสดสะอาดจิตใจก็เนื้อหน้าบุญเสื้อผ้าหน้าแพร่ก็ไม่
อพ่อมาหานะคะในโฆษกอบจสกลนคร อืม
สดใสจิตใจก็ดีนั่นคือมาเฮ็ดบุญ
บางคนเขาก็วิ่งจ็อกกิ้งนะคะจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง ได้ออกกำลังกายสถานที่ สวนแปดสิบ
รุดไม่มันหักนะพี่น้องนะครับความแข็งแกร่งห้องหับพี่หับน้อง
เอามุมนี่ละเปล่าลูกเอ้ย นั่งเอ้ยเอามุมไหนละลูก
เออชาวสกลนครผู้มีใจสูงส่งผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีคือ
เออ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะคะ หนองหาน วันนี้วัน เสาร์ ได้มาใส่บาตรนะคะอืมคุณอ่ะ
สกลนคร
ชาวสกลนครผู้วิจัยอุดมอารี
น้ำใจก็ดีเทือกเขาภูพาน สูงตะการป่าทะเลสาบน้ำจืดน้องหานใส
กสิแม่ราคาเพราะฉัน เป็นคนจิตใจอุอ้อมอารี
อยู่อีกบ้านนึงมาเข้ามาเมืองคุณเด้อมาใส่บัตร
ปูปลาหน้าน้ำก็บืดบ่อยากอืมเออ
อยู่ชาติเมืองแต่มาใส่บัตรในเมือง
เออ
เออ
เออ อยู่ในชานเมือง
นกหนูซุ่มแซวแนวปลาเขียวกระจีกระแบนคือน้องหานพาแดงนั่งไอ
อืม เออ
สวัสดีครับโอ้เห็นบ่
แม่นผาแดงนางไอ
ลูกก็งามแม่ก็งาม
อืม
จิตใจก็ดี เนาะ
ทำบุญ มาเด้อค่ะ ใส่บาตรร่วมกัน ทำบุญร่วมกันนะคะ นี่บรรยากาศแล้ว แต่ก็
นกหนูซุ่มแซวแนวปลาเขียวกระจี
ไม่เย็นเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้เรา
ชาวพุทธเฮา
ทำบุญ มาเด้อค่ะ ใส่บาตรร่วมกัน ทำบุญร่วมกันนะคะ นี่บรรยากาศทำบุญ มาเด้อค่ะ ใส่บาตรร่วมกัน ทำบุญร่วมกันนะคะ นี่บรรยากาศทำบุญ มาเด้อค่ะ ใส่บาตรร่วมกัน ทำบุญร่วมกันนะคะ นี่บรรยากาศ
จิตใจก็งดงาม อืมพากันมาตื่นแต่เด็กลูกแต่เช้าหุงเข่าหนึ่งเข่า
เอออันนี้โฆษกอบจนะคะ
มาเห็ดบุญมาใส่บาตรนำกันนะจ๊อบอืมอืม
แล้วซื้อไว้อย่างนั้น เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะคะ หนองหาน วันนี้วัน เสาร์ ได้มาใส่บาตรนะคะ เตรียมโฆษก
เขากะ
เอ
สดสะอาดอาหารกะสดสะอาดจิตใจก็เนื้อหน้าบุญเสื้อผ้าหน้าแพร่ก็ไม่
อพ่อมาหานะคะในโฆษกอบจสกลนคร อืม
สดใสจิตใจก็ดีนั่นคือมาเห็ดบุญ
แล้ว แต่ก็
นกหนูซุ่มแซวแนวปลาเขียวกระจีรุดไม่มันหักนะพี่น้องนะครับความแข็งแกร่งห้องหับพี่หับน้อง
ไม่เย็นเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้เรา เอามุมนี่ละเปล่าลูกเอ้ย นั่งเอ้ยเอามุมไหนละลูก
เออชาวสกลนครผู้มีใจสูงส่งผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีคือของที่เป็นพี่น้อง
เออ เอาร้องเพลงนะนี่ร้องเพลงตลอด
มาก
มีแก๊งจักรยาน
มาเอาบุญมาเห็ดบุญ
เออ ดูสิคะบรรยากาศหนองหาน
บุญเกิดจากใจอันบริสุทธิ์คือใช้สกลนคร
เวลานี้อืมคุณอ่ะ ชาวสกลนครผู้วิจัยอุดมอารี
น้ำใจก็ดีเทือกเขาภูพาน สูงตะการป่าทะเลสาบ
กสิแม่ราคาเพราะเรา ใส่เสื้อ
อยากพี่น้อง
เสื้อแขนสั้นแล้วก็
ชาวสกลนครออกมา
ปกติเรา ตื่นเช้ามาเราต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ
ออกกำลังกายตอนเช้าเช้านะครับ มาแลน
นะคะ เออ วันนี้ไม่มีหมอก
ทดสอบบรรยากาศ
ที่แรกคิดว่าจะหนาวสกลนครไม่หนาวแล้วนะคะ
ริมหนองหานนะครับ จะเป็นตำนาน
ปกติที่มีหมอก
สกลนครไม่หนาวเลยเคยถ่ายให้นะคะอีกฝั่งหนึ่ง
เนี่ย
ไม่ใช่ฝั่งหนึ่งของพระอาจารย์นะฝั่งหนึ่งของน้องหาน
เพิ่นเกิดมาในรุ่นกับต้องศึกษานำ จังสันเนาะ แต่ว่าเบิ่งแล้วความแข็งแรงแข็งแกร่งกับพ่อเพียง
มีทางลงนะคะใครว่างใครสะดวกใกล้ก็มาใส่บาตรเตรียมโคศก
เขากะ
เออพ่อมาหานะคะในโคศกอบจสกลนคร
สดสะอาดอาหารกะสดสะอาดจิตใจก็เนื้อหน้าบุญเสื้อผ้าหน้าแพร่ก็ไม่
อืม
สดใสจิตใจก็ดีนั่นคือมาเฮ็ดบุญ มาลั่นมาวิ่งมายังจับจริง สูดอากาศบริสุทธิ์
นกค่ะบินละ
ริมฝั่งหนองหาน
เออมีแก๊งนะคะนี่
สวัสดีครับเนี่ยเห็นบ่
แก๊งปั่นจักรยานแล้ว แต่ก็
นกหนูซุ่มแซวมาพาสูของกู
ไม่เย็นเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เราทำบุญ มาเด้อค่ะใส่บาตรร่วมกันทำบุญร่วมกันนะคะ นี่บรรยากาศอืมคุณนะ
สกลนคร
ชาวสกลนครผู้วิจัยอุดมอารี
น้ำใจก็ดีเทือกเขาภูพาน สูงตะการป่าทะเลสาบที่ห้องหักพี่น้องอยู่เนาะ
กสิแมนราคาพระวิสัทกันนะคะ นี่
อืม
บัวแดง
ตะปูบรุษ เนี่ยย่านนี่ผมกระเด็นย่านอืม
เจ้ามางามเถอะเนาะ
เออ ฮะ ย่านตะปูมันผมก็จะมีพี่น้อง
เอาร้องเพลงนะนี่ร้องเพลงตลอด
มา มาเอาบุญ
เออ
มาเฮ็ดบุญ
ดูสิคะบรรยากาศหนองหาน
บุญเกิดจากใจอันบริสุทธิ์บุญใช้
เวลานี้แล้ว แต่ก็
นกหนูซุ่มแซวมาพาสูของ
ไม่เย็นเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เรา
ตำนานพระเดชนางไอบอกครับอาจารย์
เออเจ้าเห็นยังคือต้องมาเห็นอุ่นที่หนองหาน
ตำนาน ตั้งแต่บรรพบุรุษจีกระเบนคือหนองหานพาเดนนางไอ
อืม เออ
สวัสดีครับโอ้เห็นบ่
แม่นผาแดงนางไอ
ลูกก็งามแม่ก็งาม
อืม
จิตใจก็ดี เนาะ
เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะคะ หนองหาน วันนี้วัน เสาร์ ได้มาใส่บาตรนะคะ
จิตใจก็งดงาม อืมพากันมาตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าหุงเข่าวหนึ่งเข่าว
เอออันนี้โฆษกอบจนะคะ
มาเห็ดบุญมาใส่บาตรนำกันนะจ๊อบอืม
แล้วซื้อไว้อย่างนั้นกันนะคะ
ที่ห้องหักพี่น้องอยู่เนาะ
นี่
อืม
บัวแดง
ตะปูบรุษ เนี่ยย่านนี่ผมกระเด็นย่านอืม
เจ้ามางามเถอะเนาะ
เออ ฮะ ย่านตะปูมัน
บางคนเขาก็วิ่งจ็อกกิ้งนะคะจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง ได้ออกกำลังกายสถานที่ สวนแปดสิบทำบุญ มาเด้อค่ะใส่บาตรร่วมกันทำบุญร่วมกันนะคะ นี่บรรยากาศอาจกันนะคะ
ที่ห้องหักพี่น้องอยู่เนาะ
นี่
อืม
บัวแดง
ตะปูบรุษ เนี่ยย่านนี่ผมกระเด็นย่านอืม
เจ้ามางามเถอะเนาะ
เออ ฮะ ย่านตะปูมันหลุดไม่มันหักจังสีนานะครับความแข็งแกร่งห้องหักพี่หักน้อง
เอามุมนี่ละเปล่าลูกเอ้ย นั่งเอ้ยเอามุมไหนละลูก
เออ ชาวสกลนครผู้มีใจสูงส่งผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีคือ
เออ เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะคะ หนองหาน วันนี้วัน เสาร์ ได้มาใส่บาตรนะคะนะคะ เออวันนี้ไม่มีหมอก
ทดสอบบรรยากาศ
ที่ได้คิดว่าจะหนาวสกลนครไม่หนาวแล้วนะคะ
ริมหนองหานนะครับ จะเป็นตำนาน
สกลนครไม่หนาวเลย
ตำนานพระเดชนางไอบอกครับอาจารย์
เออเจ้าเห็ดยังคือต้องมาเห็ดบุญที่หนองหาน
ตำนาน ตั้งแต่บรรพบุรุษของพระกับพี่น้อง
เขาร้องเพลงนะนี่ร้องเพลงตลอด
มา มาเอาบุญมาเหตุบุญ
เออ ดูสิคะบรรยากาศหนองหาน
บุญเกิดจากใจอันบริสุทธิ์
เวลานี้
วจีกระเบนคือหนองหานผาแดงนางไอ
อืม เออ
สวัสดีครับโอ้เห็นบอก
แม่นผาแดงนางไอ
ลูกก็งามแม่ก็งาม
อืม
จิตใจก็ดี เนาะมาตีกันทะเลาะกันกับบริบุญ
อะไรนะผักตบเยอะหน่อยนะคะ ช่วงหนึ่งไม่มีนะคะ
เออ
เพราะอบจลอกออกไปหมดแล้ว
ครับเป็นจังตัน
เออ
ตอนนี้รอทาพี่น้องนะครับ
บางคนเขาก็วิ่งจ็อกกิ้งนะคะจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง ได้ออกกำลังกายสถานที่ สวนแปดสิบอืมคุณอ่ะ
สกลนคร
ชาวสกลนครผู้วิจัยอุดมอารี
น้ำใจก็ดีเทือกเขาภูพาน สูงตะการป่าทะเลสาบ
กสิแม่ราคาเพราะจะทำบุญ มาเด้อค่ะ ใส่บาตรร่วมกันทำบุญร่วมกันนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ เออ วันนี้ไม่มีหมอก
สดสดบรรยากาศ
ที่ได้คิดว่าจะหนาวสกลนครไม่หนาวแล้วนะคะ
ริมหนองหานนะครับ จะเป็นตำนาน
สกลนครไม่หนาวแล้วกันนะคะ
ที่ห้องหักพี่น้องอยู่เนาะ
นี่
อืม
บัวแดง
ตะปูบรุษ เนี่ยย่านนี่ผมกระเด็นย่านอืม
เจ้ามางามเถอะ
เออ ฮะ ย่านตะปูมัน ชาวพุทธเฮาตีกันทะเลาะกันกับบริบูรณ์
นะผักตบเยอะหน่อยนะคะ ช่วงหนึ่งไม่มีนะคะ
เออ
เพราะอบจ
ครับเป็นจังตัน
ลอกออกไปหมดแล้ว เออ
ตอนนี้รอทาพี่น้องนะครับ
เราไม่ ใส่เสื้อเสื้อแขนสั้นแล้วก็
อยากพี่น้อง ชาวสกลนครออกมา
ปกติเรา ตื่นเช้ามาเราต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ
ออกกำลังกายตอนเช้าเช้านะครับ มาแลน
เราไม่ ใส่เสื้อเสื้อแขนสั้นแล้วก็
อยากพี่น้อง ชาวสกลนครออกมา
ปกติเรา ตื่นเช้ามาเราต้องใส่เสื้อแขนยาวนะคะ
ออกกำลังกายตอนเช้าเช้านะครับ มาแลน
เอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะคะ หนองหาน วันนี้วัน เสาร์ ได้มาใส่บาตรนะคะเพื่อถ่ายให้นะคะอีกฝั่งหนึ่ง
เนี่ย
ไม่ใช่ฝั่งหนึ่งของอาจารย์นะฝั่งหนึ่งของน้องหาน
ผู้เกิดมาในรุ่นก็ต้องศึกษา จังสันเลย แต่ว่าเบิ่งแล้วความแข็งแรงแข็งแกร่งกับพ่อเพียงมาตีกันทะเลาะกันกับบริบูรณ์
มีทางลงนะคะใครว่างใครสะดวกใกล้ก็มาใส่บาตรนะผักตบเยอะหน่อยนะคะ ช่วงหนึ่งไม่มีนะคะ
เออ
เพราะอบจลอกออกไปหมดแล้ว
ครับเป็นจังสัน
เออ
ตอนนี้รอทาพี่น้องนะครับ
เขาร้องเพลงนะนี่ร้องเพลงตลอด
ผมกับพี่น้องมา มาเอาบุญมาเหตุบุญ
เออ ดูสิคะบรรยากาศหนองหาน
บุญเกิดจากใจอันบริสุทธิ์อยู่ไส
เวลานี้เพื่อถ่ายให้นะคะอีกฝั่งหนึ่ง
เนี่ย
ไม่ใช่ฝั่งหนึ่งของอาจารย์นะฝั่งหนึ่งของน้องหาน
ผู้เกิดมาในรุ่นก็ต้องศึกษา จังสันเลย แต่ว่าเบิ่งแล้วความแข็งแรงแข็งแกร่งกับพ่อเพียง
มีทางลงนะคะใครว่างใครสะดวกใกล้ก็มาใส่บาตรเอาบรรยากาศยามเช้ามาฝากนะคะ หนองหาน วันนี้วัน เสาร์ ได้มาใส่บาตรนะคะนะคะ เออ วันนี้ไม่มีหมอก
สดสดบรรยากาศ
ที่ได้คิดว่าจะหนาวสกลนครไม่หนาวแล้วนะคะ
ริมหนองหานนะครับ จะเป็นตำนาน
สกลนครไม่หนาวหลายกันนะคะ
ที่ห้องหับพี่น้องอยู่เนาะ
นี่
อืม
บัวแดง
ตะปูบรุษเนี่ยย่านนี่ผมกระเด็นย่านอืม
เจ้ามางามเถอะ
เออ ฮะ ย่านตะปูมันตำนานพระเดชนางไอบทอาจารย์
เออเจ้าเห็ดยังคือต้องมาเห็ดบุญที่หนองหาน
ตำนาน ตั้งแต่บรรพบุรุษมาตีกันทะเลาะกันกับบริบูรณ์
อะไรนะผักตบเยอะหน่อยนะคะ ช่วงหนึ่งไม่มีนะคะเพราะอบจ
เออ ครับเป็นจังสัน
ลอกออกไปหมดแล้ว
เออ
เออ
ตอนนี้รอทาพี่น้องนะครับ รุดไม่มันหักนะพี่น้องนะครับข้องแข็งแกร่งห้องหับพี่หับน้อง
เอามุมนี่ละเปล่าลูกเอ้ย นั่งเอ้ยเอามุมไหนละลูก
ชาวสกลนครผู้มีใจสูงส่งผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีคือมาลั่นมาวิ่งมายังจับจริง
เออ
สูดอากาศบริสุทธิ์
นกค่ะบินละ
ริมฝั่งหนองหาน
เออมีแก๊งนะคะนี่
สวัสดีครับ
แก๊งปั่นจักรยาน
จิตใจก็งดงาม พากันมาตื่นแต่เด็กลูกแต่เศร้าหุงเข่าหนึ่งเข่า
เอออันนี้โฆษกอบจนะคะ
มาเห็นบุญมาใส่บาตรน้ำกันนะจ๊อบ
แล้วซื้อไว้อย่างนั้นแล้ว แต่ก็
ยกหนูชุ่มโซ่โน่พาสู
ไม่เย็นเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เรา
รุดไม่มันหักนะพี่น้องนะครับข้องแข็งแกร่งห้องหับพี่หับน้อง
เอามุมนี่ละเปล่าลูกเอ้ย นั่งเอ้ยเอามุมไหนละลูก
ชาวสกลนครผู้มีใจสูงส่งผู้มีจิตใจโอบอ้อมอารีคือ
เออ นะคะ เออวันนี้ไม่มีหมอก
ตรวจสอบบรรยากาศ
ที่แรกคิดว่าจะหนาวสกลนครไม่หนาวแล้วนะคะ
ริมหนองหานนะครับ จะเป็นตำนาน
สกลนครไม่หนาวแล้ว
บ่หนหวยบ่งุนยิดบ่กระวนกระวาย
ตรงนี้จะมี